สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยก ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด วัดวัดวัด วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์นะครับ ตำบลหนองยายพิมพ์ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พาพี่น้องเลาะหน้างานนะครับผม เลาะหน้างานตอนนี้ สี่โมงครึ่งนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เอาอันนี้สิซื้อซื้อแนวกินไปเลยบ่
แม่น ไม่ย่างยังหลายรอบ
แล้วแต่ มื้อนี้ก็ร้านค้าก็มีหลายอยู่นะครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงแลงๆยามเย็นๆครับ ตอนนี้ มื้อนี้ลานทำการแสดงนะครับ เวทีเราตั้งอยู่ข้างนอกนะครับ เป็นสนามหญ้าข้างวัดป่านะครับ พรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นบ่มีงานเด้อพี่น้องเด้อครับ พรุ่งนี้พักแรมหนึ่งอีกหนึ่งวันนะครับ แล้วก็วันที่แปดเล่นอยู่โคราชนะครับ โคราชบุรีรัมย์ ร้อยหกสิบกิโลนะครับบ่ไกลปานใด
เอาน้ำมานี่
บ่บ่เฮ้ยซื้อนี่ไปไว้กันนะ เพิ่นขายแล้วบ่วะ พ่อขายแล้วบ่ครับ
ขายแล้วครับ
นี่ ทอดเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อ อันละเท่าใดนี่พ่อ
ยี่สิบ
สี่สิบ หกสิบ อืม น่าจะพอครับ เอาหมูอยู่บ่ เอาหมูด้วย หมูครับ
เอาข้าวเหนียวไหมลูกพัวหนึ่งเขายัง
เอ่อ ข้าวเหนียว
หนึ่งเขายัง
นึ่งแล้วครับพ่อ
นี่แหละเอาลูกพัวเนาะ
ทอดซี้น ทอดเนื้อแดดเดียวนะครับ กินกับข้าวร้อนร้อนสิแซ่บ บ่บ่บ่กินเลย ลงได้บ่น้อเนาะคลิปนี้เนาะเสียงเพลงคือชัดเจนชัดแจ๋วดีแท้ พ่อเอากรอบๆเลยเด้อครับ ร้านค้าหน้างานนะครับ อยู่หน้าวัดป่าเลยนะครับพี่น้อง อยู่ในวัดป่าเลยนะครับ <coughs> สิซื้อกับข้าวเข้าไปไว้เทื่อเดียวเลยนะครับ ช่วง ช่วงค่ำค่ำจั่งสิบ่ได้ออกมาย่างอีกนะครับ ซื้อครั้งเดียวเลยแล้วก็จะขนของ แล้วก็จะอาบน้ำเข้าไปครั้งเดียวเลย เสร็จแล้วครับผม พวงละยี่สิบยี่สิบ
วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์ ให้ญาติโยม ได้ ทำบุญตามใจใส่ศรัทธาที่จะร่วม
จักบาทครับพ่อ
คนละเล็กคนละน้อย วันนี้
ร้อยหนึ่งครับ
เออก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วแดดร่มลมตก
ครับ
ช่วยกัน เออถือว่าดีแล้ว สิ่งที่ดีๆ
ปาดคือซื้อหลายแท้ บักม่วง
ได้กับเบิร์ด
บ่เบิดเอา มันมีร้านข้าวจี่บ่วะคือบ่เห็นวะ เครปญี่ปุ่น
สิ่งที่ดีๆ
อือหือ
วันนี้ถ้าใครอยากจะซื้อบัตรก่อนก็มาที่กองอำนวยการ
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
เออเราก็มีบัตรจำหน่ายให้
อาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับพี่น้อง ซูชิ มาล่าก็มี ร้านยำ ร้านตำ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งราคาบัตรหน้างานมื้อนี้ครับ หมอลำการกุศลอัมพวันปันสุขรวมใจสำนักสงฆ์วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์นะครับ วัตถุประสงค์การจัดงานวันนี้นะครับ สร้างบ้านให้ผู้ยากไร้สามหลัง หลังละหนึ่งแสนบาท สมทบโครงการอัมพวันเตียงปันสุข สมทบโครงการอัมพวันโลงปันใจ สมทบโครงการการช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ผู้พิการนะครับ บัตรราคาหน้างานมื้อนี้นะครับผมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ถือว่าบ่แพงครับพี่น้องกับสมัยนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไผทะเลาะวิวาทปรับหนึ่งล้านเพิ่นว่า ค่าหมอลำสามแสนบาท ค่าประกันความเสี่ยงเจ็ดแสนบาท
นี่ก็ได้เวลาแล้วมาเด้
ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
อ ช่วยกันทำบุญสุนทานคนละเล็กคนละน้อย ในโอกาสนี้แวดแดดร่มลมตกแล้ว
ดำเนิน คดีตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้น วัยรุ่นบ้านเฮาห้าม
ที่อยากจะขายของดีก็มาช่วยทำบุญสุนทานซะก่อน
มีการทะเลาะวิวาทนะครับ ไปซื้อหยัง
มันยังไม่มืด
บ่มีบ่ นั่นเด้ร้านนั่นเด้ร้านหยังซั้น
ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยมาหยอดตู้เพื่อจะซื้อโลง
ร้านหยังน่ะ บ่
ซื้อเตียง
เดี๋ยวย่างย่างเบิ่งให้มันอ้อมก่อน มันมีร้านหยังแหน่
อุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่ทางวัดก็ยังรับบริจาคอยู่ วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
อย่าว่า
เออก็ขอญาติโยม
อย่าว่าบ่มีร้านตำบักหุ่งเถาะก็สิแปลกโพดงานแนวนี้
เออที่มีจิตใจใสศรัทธาหรือจะมาทำบุญกฐินลอยฟ้า เราก็มี ตรงหน้าประพิธีหรือจะมาปิดทอง หลวงพ่อพระประธานประจำวัดของเราเราก็เอาออกมาให้ปิดทองปีนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มี
ทุกปีเราไม่ได้เอาออกมาปีนี้
อยู่ไสน้อร้านตำบักหุ่ง
ก็อัญเชิญท่านออกมาให้ญาติโยมมาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยม ที่มีจิตใสศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญ
นี่เด้
ในวันนี้
ร้านหยังซั้นนี่
เราซื้อบัตรหนึ่งใบเท่ากับมีการมี ร่วมในการสร้างบ้านให้กับคนยากไร้หนึ่งหลัง หรือสามหลังในตามโครงการของเรา เออ
อันนั้นร้านหยังสั่นทางหลังน่ะ
ช่วยกันคนละนิดคนละน้อย
อันนั้นร้านหยังสั่นทางหลังน่ะ
หลายคนเข้ามันก็พอเออจะมีกำลังขึ้น
เป็นตาแซ่บก็ไปตำกินเองตั่ว
เหมือนเชือกมีเส้นเดียวมันก็ไม่แน่นหนา แต่มีหลายๆเส้นเข้ามันก็จะทำให้แน่นหนา
กินข้าวกับบักม่วงบ่มื้อนี้
อ่าแม่ยายนุ่นมาทำอันนี้เด้อ ทำบุญเด้อเจ้าอ่ะ
เอาละพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
เออบ่ตังเอาเงินก็ได้
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
บอกพ่อยี่แหลมไม่เฮ็ดบุญนำเด้อ